สนับสนุนโดย น้ำแร่มองเฟลอ สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas Good Morning เช้าวันเสาร์แบบสดชื่นสุดๆ เพราะวันนี้เปรี้ยวปากจะพาทุกคนไปปล่อยจอยปล่อยใจทำกิจกรรมสนุกกินอาหารอร่อยพร้อมแชร์พิกัด checkpoint นัดเพื่อน ที่กำลังมาแรงสุดๆ วันหยุดนี้เตรียมชวน the gang มา hang out ไปพร้อมๆกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ จะชวนทุกคนค่ะมาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็หาของอร่อยทานกันนะคะ กับเปรี้ยวปากค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณเต๋อติดภารกิจค่ะ ก็เลยส่งน้องชายสุดที่รักมาแทนนะคะแต่บอกว่าเป็นชายหนุ่มที่อารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ ขอต้อนรับท็อปแท็บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จอยสวัสดีครับ แต่ว่าตอนนี้พี่เต๋อติดภารกิจ
ค่ะ
ผมก็เลยดีใจมากที่ได้มาทำธุระปะปังแทนพี่เต๋อเขา ใช่
แต่ว่าแบบวันนี้คือแบบว่าเป็นคนชอบงานศิลปะมาอยากรู้
คือเป็น taste ที่สร้าง แต่ร่างที่เป็นนี่คือไม่ใช่พี่จอย
อยากจะบอกว่าที่ถามเรื่อง art เพราะพามาที่นี่ค่ะ บ้านเพื่อน Cafe and Creative Space เป็นคาเฟ่ที่โด่งดังมากๆเลยค่ะ
ครับ
เขาจะมีแบบว่าให้เราได้ไปแบบโชว์ความ art ในตัวเราในการวาดรูปนะคะกินกาแฟเครื่องดื่ม
อืม ดีนะผมรู้สึกว่าแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยคาเฟ่ที่เนี่ยครับพี่จอยมีน้องกระต่ายเต้นๆเด้งๆด้วย
ค่ะ เฮ้ยจร
วันินี้ผมอาจจะพร้อมที่จะมา
ง
battle กับน้องกระต่าย
โอ้ตายแล้วเฮ้ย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 เก็บแรงไว้บ้างนะโอเคเดี๋ยวไปเจอข้างในไปค่ะ
อ๋อโอเค ไปครับพี่จอย ไปครับ
อ่ะไหนโอ้โหโอ้โห โอ้
เหมือนไหมพี่จอยเหมือนไหม
น้องน่ารักกว่า
โอ
โอ้
้
ยล้อเล่น
ย อุตส่าห์เต้นที่เหมือนแล้วนี่ Rabbit Dance ก็เป็น signature ของร้านนี้เลย
ใช่น้องยังไม่อยู่เลยนะ
ใช่ฮะ
เขาน่ารักมากจริงๆนะไปสั่งเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ อุ๊ย
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บแท็บพี่
อันนี้คือพี่บี้เจ้าของร้านบ้านเพื่อนคาเฟ่นะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ครับ
แนะนำหน่อยค่ะว่าเราสองคนจะทานอะไรดีคะ
ปกติทานกาแฟไหมครับ
ปกติผมเป็นคนไม่ทานกาแฟฮะผมจะชอ่บพวกแบบชาหรือว่าแบบนม
ใช
อ๋อ
สดอะไรอย่างงี้มากกว่า
ถ้างั้นของพี่ท็อปแท็บผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับเป็นโซดาครับขายดีจะเป็นตัว Pinky Berry ครับ
ดูเข้ามากค่ะ
สดชื่นสีชมพูครับ
เหมาะกับความสดใสแบบผม
หวานมากค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ฝากเป็นกาแฟ
ได้ครับส่วนถ้าพี่จอยทานกาแฟผมแนะนำตัวขายดีจะเป็น Orange Cold Brew ครับ
ชอบเลยกาแฟส้ม
ครับ
โอเคนะครับ
เอานี้ด้วยได้ไหมบลูเบอร์รี่
ได้
ชีสเค้ก
ถ้าอย่างนั้นไหนๆพี่จอยสั่ง Blueberry Cheesecake แล้วผมขอเพิ่ม plain croissant เข้าไปด้วย
จบฝรั่งเศสเนาะ
yeah
โอ้นี่แหละค่ะเขาบอกว่าให้หัวใจของเราได้หยุดพักหายใจนะคะกับมุมฮิวใจเนอะที่จะแบบว่าให้ทุกคนมาเขียนข้อความในการให้กำลังใจอยากจะบอกอะไรกับใครบ้าง
จริงครับพี่จอยเพราะผมรู้สึกว่าบางทีเรื่องที่มันอัดอั้นในหัวใจของเราเราก็ต้องบอกมันออกไปผ่าน
ค่ะ
Post-it อันเนี้ยและนอกจากนั้นยังมีแบบทดสอบเรื่องของการรู้จักตัวเองหรือว่า self awareness เรามาทำความรู้จักกับตัวเองดีกว่า
โอ้ ย หรือว่าเราเขียนข้อความแบบฮิวใจด้วยไหมแปะไว้สำหรับว่าเป็นเราเพราะว่าบางครั้งอะบางข้อความมันอาจจะแบบเราอ่านแล้วมันอาจจะฮิวใจใครบางคนได้เนาะเอาปะ
ได้ จริงจริงจริงได้ครับ
จะเขียนว่าอะไรดี
เปรี้ยวปากมาเยือนได้ปะ
เฮ้ย
ธรรมดาไป
มันฮิวใจยังไง
อ๋อธรรมดาไป
มันฮิวใจยังไง เอ้ยเขาอ่านของน้องได้ไหมได้กินของอร่อยทุกวันก็มีความสุขแล้วเขาแบบนี้จอยเปรี้ยวปากวิ่งน่ารักมากเลย
พี่จอยบอกว่าแล้วทุกอย่างจะผ่านไปยิ้มเยอะๆและสู้ต่อไปจากพี่จอ
ใช่ค่ะเออ
ย
ใกล้ยังคะ
ใกล้แล้วครับพี่จอย
เอ้ยใกล้จะเสร็จสวยแล้ว
ใกล้แย่นะฮะ ใกล้เจ๊งงใกล้เจ๊ง
ไม่เจ๋งจะบอกว่าคุณผู้ชมที่ดูสดอยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้เลยค่ะยกมือถือขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองกับรายการเปรี้ยวปากของเรานะคะลุ้นรับ voucher ไปเลยนะคะ 1,000 บาท 2 รางวัลนะคะจะมาเอาแบบเฟรมศิลปะวาดรูปแบบนี้สั่งเครื่องดื่มสั่งขนมได้เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองคู่กับรายการของเรานะฮะแล้วก็พิมพ์บอกด้วยว่าอยากจะมากับใครแล้วก็เพราะอะไรนะครับแล้วก็ติดตามทางเพจของเปรี้ยวปากได้เลยนะครับว่าใครจะได้รับ voucher ของเราไป
ค่ะ
สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคาเฟ่นี่นะพี่จอยก็คือ
ค่ะ
พวก quote ที่แบบเหมือนให้กำลังใจเราอะ
เออจริง
เต็มคาเฟ่เลยเนาะแล้วผมรู้สึกว่า
เนาะเวลาที่อ่านชอบข้อความไหนอ่ะ
ใช่ ผมมาเห็นอันเนี้ยผมชอบเลย ก็คือชีวิตสั้นเกินกว่าที่จะอยู่แบบมีความสุข
อ่า
อันนี้คือดีมาก
ดีเนาะนี่เราเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเป็นพื้นหญ้าเป็นฟ้าเป็นเมฆแล้วก็เป็นรอยยิ้ม
เอ้ยน่ารักนะ โอ้ยมีคอนเซปต์ป้าจากการวาดอันเนี้ย
ความรู้สึกที่ได้ทำงานกับพี่จอยเป็นครั้งแรก
อู้หู
พี่จอยเป็นคนน่ารักมากแล้วก็ทำให้ผม
อุ้ย
ทำงานอย่างมีความสุขเหมือนกับภาพนี้
เหมือนพี่เลยนี่พี่ก็ตั้งใจวาดให้ท็อปแท็บเหมือนกันค่ะใช่
จริงเหรอ คือผมเหมือนตัวนี้เหรอฮะ
นี่ไงใช่ค่ะคือ <laughs> เนี่ยดูสิเห็นป่ะก็รู้สึกว่าท็อปแท็บเป็นคนที่แบบมีความสดใสแล้วก็แบบร่าเริงมาก
อันนี้คือขายด้วยนะฮะถ้าเกิดว่า
คือก็คือประมูลได้นะคะเป็นแบบบริจาคให้เราเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ของผมเริ่มต้นที่150,000นะฮะ
โอ้ยจะมีคน <laughs> แต่บอกว่าพี่จะเห็นว่าพี่ตามใน IG ของเราแทบอะ
ครับ
มีแบบว่างานพิธีกรอีเวนต์แบบเยอะมากเหมือน60งานหรืออะไรอะ
ใช่คือเหมือนกับว่าก็ค่อยๆเริ่มเยอะขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยครับพี่จอยแต่ว่าจริงๆสมรภูมิของ
ค่ะ ค่ะ
MC Event เนี่ย
อืม
มันแข่งกันดูเดือดเนาะ
เยอะ
แล้วก็มีคนที่แบบเก่งกว่าท็อปอีกเยอะมากเลยอะไรเงี้ยครับ
เพราะอะไรเราถึงแบบว่าชอบทางด้านแบบการเป็นพิธีกรอ่ะ
คือผมว่าผมชอบตรงที่ว่าได้คุยกับคนอะไรเงี้ยพี่จอยได้เจอกับคนใหม่ๆตลอดเวลาแล้วก็สื่อสารกับคนที่อยู่ข้างล่างด้านล่างเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าอาชีพพิธีกรอ่ะมันเป็นเหมือนคนที่ทำให้ศิลปินส่องประกายอ่ะ
อ่า ค่ะ อืม จริงๆเป็นคนที่ทำให้ทุกคนทุกอย่างสนุกเนาะงานจะแบบ
ใช่
happy ไม่ happy มันคืออ่ยู่ที่คนเดินเกมอะถ้าอยากคุณผู้ชมอยากจะมาแบบวาดรูปมาทานขนมเครื่องดื่มบอกเส้นทางคุณผู้ชมหน่อยค่ะ Cafe and Creative
ใช ใช่ ครับ ได้เลยบ้านเพื่อนคาเฟ่แอนด์ครีเอทีฟสเปซครับจรัญสนิทวงศ์36
เฮ้ยคุณเก่ง โอ้ยน่ารัก น่ารักเขาบอกว่าเป็นขนมที่แบบว่าฮิตมากของเกาหลีในช่วงแบบปลายปีที่ผ่านมานะ
ใช่
น้องอร่อยมากเลยอะน้องมีความแบบหวานมันละมุนละไมมากใช่ปะ ดีน้องดีมากเลยอะ
ผมลองแล้วอันนี้
ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
น้องโกโก้ก็อร่อย
ไม่ชอบแบบเนี้ย
มีความเข้มแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปตรึง
เฮ้ย ของเขาไม่เต้นแล้วว่ะเอ้ย
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
อามีอารียินดีต้อนรับครับผ
เฮ้ย นี่คือเจ้าของร้านเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ม ให้ feeling เหมือนแบบเจ้าของบ้านนัดพี่จอยเอาไว้ไง
พิกัดนัดเพื่อนค่ะให้ feel เหมือนแบบมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะที่ร้านนี้ค่ะ Ami Brunch and Bubble ค่ะ
ถูกต้องซึ่ง brunch ที่นี่เนี่ยเขาสามารถกินได้ตลอดวันด้วยนะครับ
อืม ใช่ไหมเป็น
คือเป็น all day brunch
จะบอกว่าร้านนี้เขาไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาเป็นของเชฟพลอยณัฐนิชา
อ๋อของพี่พลอยเหรอ
ใช
โอ้ my lord
่ โอ
ซึ่งพี่จอย้นัดเขาไว้แล้วใช่ไหม
นะสิเขาเป็นเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนพลอยเพื่อนท็อปแท็บ
เพื่อนจอย
เออ
โอเค
เราไปทานข้างในกันค่ะเพื่อนไปค่ะเพื่อน
ได้เลยฮะ ไปฮะ
ไปค่ะปีนออกมาเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยน่าทานเนาะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอุ้ย
นี่
Ami Pasta ร้อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟพลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟพี่พลอยอย่างแรกเลยที่ท็อปสงสัยก็คือชื่อร้าน
ค่ะ
Ami Brunch เนี่ย Ami มันแปลว่าอะไรครับ
เออ
ค่ะ ami จริงๆ คือแปลว่าเพื่อนค่ะ ในหลายๆ ภาษา
ฮะ
ค่ะก็มี amigo
ภาษาอะไรบ้างคะ
อ๋อ
สเปนมีฝรั่งเศสก็เป็น ami อะไรอย่าง
ใช่ใช่
อ่
นี้ค่ะก็เลย
อ๋อ
า
ใช้คำว่าเพื่อน เพราะว่ามันเป็นเริ่มจากการที่แบบเราเป็นเพื่อนกัน4คนแล้วก็มาเปิดร้านด้วยกันเป็นหลัก
ครับ อ๋อหุ้นกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่นึกว่ามาจากอามีอามีกาพรึเอซิสเตนาจินาโบงกงกาโมงกาโมงกาโมง
อุ้ยแต่แล้วพอเถอะ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
สงสารเชฟกุมหน้าอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อนึกว่าอามีเดียวกัน
แล้วอย่างสาขาเนี้ยค่ะอามีอารีอะอาหารเป็นแนวไหนคะเชฟ
จริงๆ มันเป็นฟิวชั่น แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนมี4คน แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นจะมีตั้งแต่ฟิวชั่นญี่ปุ่น ฟิวชั่น ฝรั่งเศสหรือว่าแบบสเปนก็มีค่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนเป็นรวมๆอาหารหลากหลายสัญชาติที่แต่ละคนชอบทาน
อืม คือถ้าอยู่รอบนอกหน่อยเนี่ยก็จะไปฟิวชั่นปาร์ครังสิต
ถือจะโอ้ย
<laughs> ขยันปะ
แฟชั่น
ขยันปะ
อะไรเอาอย่างยกตัวอย่างได้ไหมว่าอย่างสมมติเป็นของอย่างเงี้ยคือมันเป็น
ครับได้ แต่ละจาน
ค่ะ
ยังไงมันเป็นการแบบฟิวชั่นอะไรยังไง
อย่างอันนั้นก็คือคล้ายๆกับพวก Duck and Waffle Chicken Waffle อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อืม
ก็เป็นสไตล์แบบอังกฤษเนาะ
แล้วถ้าเกิดเป็นของเชฟพลอยอ่ะคือโดย signature ของเชฟพลอยอ่ะจะเป็นประมาณไหน
อย่างของพลอย เมนูแรกเลยที่คิดที่ร้านให้ร้านคือ
ค่ะ
Ami Pasta
อ่ะอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะอะไรคะเริ่มจาก
จานนี้ คือ เริ่มจากชอบทานพาสต้ามาก แล้วก็พยายามเหมือนพยายามแบบมันบางทีมันเบื่อกับการที่ทานพาสต้าจะเส้นแบบผัดแห้งหรือว่า
อืม
อืม
แบบครีมก็เลยเอามาทำเป็นแบบกึ่งกึ่งจะแห้งกึ่งกึ่งจะครีม
ครับ
อ
ก็เลยกลายเป็นอา
อืม
ืม
มีพาสต้านี่ค่ะที่แบบ twist ญี่ปุ่นนิดนึง
อ๋อ
อ่า
เห็นนะฮะ
แล้วบรรยากาศร้านก็ดีเนาะชอบมันมีความแบบ
ใช่
homey เนาะ
ใช่มีแบบมีสวนมีทั้งข้างในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก
เนาะชอบแบบคือเหมือนน้อยแต่มากอะเป็นความโค้งมีไม้มีความขาวๆมีกระจกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดว่ามาทานที่ควรเริ่มจากอะไรดีครับเชฟพลอย
อืม
ก็ถ้าจะเริ่มนะคะ เริ่มเป็น one bite ก่อน ก็จะเป็นแบบคำๆค่ะ ที่ร้านก็จะมีหลายเมนูจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเหมือนอยากให้ทานเป็น appetizer อัน
อ่า
อ่า
นี้ค่ะไม่ใช่อันนั้น
อ๋อ
ก็ว่าแข็งแข็ง
เป็นเคียวแซลมอน
อะไรนะ ชนไหนอยค่ะอ่า
ชวนหน่อยครับ
เป็นเคียวแซลมอนค่ะ ก็เอามาเคียวเอง เคียวกับน้ำบีทรูทค่ะ
วิอร่อยมากเลยอะ
แล้วผมรู้เลยว่าทำไมถึงต้องเริ่มด้วย small bite แบบนี้ เพราะว่ามันเหมือนเปิดปุ่มรับรสแล้วก็ความอยากกินอาหารขึ้นมาเลยอะ
ปุ่มรับรส มีความเปรี้ยวๆเนาะ จานต่อไปทานอะไรดีคะ
ใช่
ได้ค่ะ อันต่อไปก็เป็นสลัดค่ะอันนี้ก็เป็น
สลัดค่ะ
สลัดที่ทุกคนส่วนใหญ่มามักจะสั่งเป็น burrata ค่ะ
เราชอบมากเป็น homemade ไหมคะ burrata
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แต่ว่ามีร้านที่สั่งทำค่ะทำให้เฉพาะของที่ร้าน
นี่คือทำเอง อ๋อ อุ้ย
ไหนผมลองสิ
อืม
คือมันจะตัดเลี่ยนด้วยตัวที่เป็น balsamic ค่ะ
burrata เขาแบบกำลังดีเลยค่ะแล้ว balsamic มันจะมีความเปรี้ยวๆเนอะทานกับพวกแบบสตรอเบอรี่มะเขือเทศมันจะมีความรู้สึกแบบสดชื่นอะ
ค่ะ
ตัว main ของผมก็คือ Chicken and Waffle เหรอครับพี่พลอย
ใช่ค่ะ ก็ตัวข้างล่างค่ะเป็นวัฟเฟิลใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีไข่เป็นไข่ดาวค่ะ
อืม
อันนี้เป็น sour cream ค่ะ
เป็น sour cream เออ
ที่ใส่ตัว lemon zest ลงไป
Lemon sage เหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เป็นผิวมะนาวค่ะ
อ๋อ คือมันกลายเป็นแบบ secret ที่ทำให้จานนี้มัน
ใช่
อร่อยที่สุดๆเลย
ใช่ป่ะมันต้องทุกอย่างแบบผสมผสานกันเนาะ
ใช่ค่ะคือจานนี้มันจะสนุกในการทานว่าแบบทานแบบนี้ก่อน
ใช่
ต่อมาอาจจะบีบมะนาวลงไป แล้วก็ทานคู่กับผักดอง
อืม
คือมันสามารถสนุกได้หลาย ๆรสชาติหลาย
อ่า
ๆ แบบ
หลายๆแบบ
มาถึงจานนี้บ้างค่ะ
ค่ะก็เป็นจานที่เป็นพระเอกของร้านค่ะก็มันจะกึ่งๆ
ค่ะ
ระหว่างผัดแห้งกับเป็นครีมซอส เพราะฉะนั้นมันจะไม่แห้งมาก
อืม
แล้วมันก็จะไม่ได้แบบมีซอสเยิ้มๆ
แต่เวลาทานพาสต้านะคะขออนุญาตเชฟค่ะเราจะชอบเติมพริกไทยดำเม็ดไล่ทิพย์ลงไปนะคะจะได้เพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนนะคะแล้วก็ชอบกลิ่นหอมๆของพริกไทยดำค่ะอืม อุ้ยหอมมาก
อืม
อืม มีความแบบญี่ปุ่นเนาะมันมีความแบบมันแบบสปาเกตตี้ที่เป็นครีมครีมอะแต่มีความแบบเค็มๆของซอสญี่ปุ่นอะพอเจอหอมเจียวเข้าไปอีกอะมันมี texture ของความกรุบกรอบอะแล้วพอมีพริกไทยดำอะมันก็ยิ่งเพิ่มกลิ่นหอมชอบมากค่ะสมกับเป็นเมนู signature ของที่ร้าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืมอร่อยอะ
เสร็จแล้วยังมีขนมหวานด้วยค่ะ ก็เป็นชีสเค้กที่เป็น signature ของที่ร้านเหมือนกัน
มันเข้ากันดีกับผลไม้ที่อยู่ข้างบนมากๆ
เขาต่างจากชีสเค้กทั่วไปนะคือเหมือนแบบเข้าปากไปมันละลายเลยอะคือมันแบบมีความนุ่มมากๆค่ะแล้วก็คือความหวานมันเขากำลังดีคือไม่ได้หวานมาก
ค่ะ
ในการทำเมนูแต่ละเมนูอะไรเงี้ยครับมันมีเรื่องราวในวัยเด็กหรือว่าในวัยรุ่นของพี่พลอยมันมาเกี่ยวข้องอะไรบ้างไหม
คือจริงๆ ด้วยความที่พลอยเคยเป็นแอร์มาก่อนค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเป็นเชฟเนาะก็เหมือนไปหลายประเทศ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ทานอาหารหลาย ๆ อย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกมารวมกันที่ร้านนี้ อยากให้มันเป็นเหมือนเป็นประสบการณ์ของพลอยที่เอามาไว้ที่นี่ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของลูกค้าที่ได้มาทานที่แบบมา
ครับ
อืม
แล้วได้เจออะไรหลาย ๆ แบบที่ไม่ใช่แค่แบบอาหารสัญชาติหรือเชื้อชาติเดียว
ค่ะ
ฟังเชฟพลอยแล้วผมรู้สึกดีเหมือนกันเลยผมรู้สึกว่าอาหารมันคือความ
ค่ะ
universal อ่ะ
อืม
มันไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องมากินเพียงแค่อาหารสัญชาตินี้สัญชาติเดียวเท่านั้นแต่อาหารหลายๆสัญชาติเนี่ยสามารถอยู่ในที่ที่เดียวได้แล้วก็ร้านนี้คือตอบโจทย์เรื่องนั้นจริงๆอยากให้พี่พลอยฝากถึงร้านนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ร้านอามีค่ะ Brunch and Bubble นะคะ อยู่ที่อารีซอย 4 ฝั่งเหนือค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายสุดซอยเลยค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้าร้านด้วยค่ะ
ค่ะ มาได้เลยนะคะอาเมียรีค่ะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องสามแจ๋ว ขยับกันมาที่ย่านลาดพร้าวกับอีกหนึ่งพิกัดนัดเพื่อนที่ต้องมา checkpoint กับคาเฟ่สไตล์วินเทจชิคๆที่ไว้ดีสุดๆ สอดแทรกกลิ่นอายเมดิเตอร์เรเนียน ด้วยการจับเทรนด์อาหารกระป๋องมาประยุกต์เป็นเมนูสุดว้าว พร้อมมุมถ่ายรูปเก๋ๆเพียบ ถูกใจเหล่า cafe hopper แน่นอนค่ะ
พี่จอย
สวยค่ะ
ตอนที่พี่จอยบอกว่าจะพามาร้านอาหารที่แบบวินเทจวินเทจแบบเป็นแนวแบบเมดิเตอร์เรเนียนผมบอกตรงๆนะว่าผมไม่เชื่อว่าจะมีอยู่ในกรุงเทพ
อ่า อ่า มาถึงแล้วเป็นไงคะ
มันมีอยู่จริง
เอ้ยบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
บรรยากาศดีมาก
แนะนำคุณผู้ชมนะคะที่ Mermaid Cantina นะคะเขาเป็นแบบสถานที่แบบร้านอาหารชิคๆนะคะของวัยรุ่นในย่านลาดพร้าวเลยจะบอกว่าเขามีสไตล์วินเทจเห็นไหมตรงข้างหลังเราค่ะเป็นแบบว่าเหมือนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะแล้วก็มีแบบเก้าอี้หวายมีความวินเทจค่ะแล้วจะบอกว่าเจ้าของนะคะคือเชฟโจ๊กสมเกียรติค่ะเขาเป็นแบบว่าเจ้าพ่อระดับตำนานในวงการอาหารเลยย่านกรุงเก่าใช
ใช่ อ๋อ ย่านกรุงเก่า
่
ใช่ฮะซึ่งคอนเซ็ปต์ของร้านนี้นี่ผมชอบตรงที่ว่ามันเหมือนพาเราย้อนยุคไปสมัยที่อาหารกระป๋องเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้ามาเป็นเทรนด์ในประเทศไทย
อ่า
แล้วเราก็จะนำอาหารกระป๋องเนี่ยมาทำเป็นอาหารชนิดต่างๆมากมายกลายเป็นรังสรรค์เมนูใหม่ๆซึ่งที่นี่เนี่ยทำได้ดีมาก
ค่ะ คือจะบอกว่าเราไม่เคยเห็นที่อื่นเลยเนาะที่จะเอาแบบพวกอาหารกระป๋องมาแบบว่าทำเป็นคอนเซปต์แบบนี้เนาะเพราะว่าอย่างตรงข้างหน้าค่ะเป็นพิซซ่าเห็นป่ะเป็นพิซซ่า
จริง จริง
Sardine ลองกันเลยนะคะ
ได้เลยฮะ
อืม
พิซซ่าที่มันทำสดใหม่ๆมันแบบ มันอร่อยกว่าแบบรอ20นาที30นาทีเยอะเนาะพี่จอยเนาะ
จริงคือแป้งเขานุ่มมากเลยรู้สึกปะรสชาติชีสกับมะเขือเทศกับปลามันคือกำลังเข้ากันอย่างดีเลย
กินพิซซ่าเสร็จแล้วก็ต้องมีสปาเกตตี้ครับพี่จอยนี่ผมขอแนะนำจานนี้เลยนี่คือ
ค่ะ
Spaghetti Shrimp นะครับซึ่ง
อืม
มีซอสของ lobster อยู่ด้วย
โอ้น้ำใช่ไหม
โอ้ย ใช่มันมีความเข้มข้นอ่ะ
อืม
มันเหมือนยกทะเลไปอยู่ในปากของเราอ่ะพี่จอย
<laughs>
เพราะว่าซอสของ lobster ผมว่ามันเข้ากันดีกับ Spaghetti Shrimp
ใช่มันเป็น feel คล้ายกับซุป lobster จริงๆ แต่ว่ามันเข้มข้นกว่าพอมาทำเป็นซอสอะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสวยงามและอร่อยมากเลยนะคะกับสิ่งนี้ค่ะ
อืม
เป็น Sardine Thai chili salsa ค่ะ เป็นลูกครึ่งค่ะ ลูกครึ่งระหว่างไทยกับฝรั่งเศส
อืม ครับ
ทางฝั่งไทยของเรานะคะ เป็นปลากระป๋องสามแจ๋วค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับบางบอกสามแจ๋ว
ใช่ ทางฝรั่งเศสเขาก็เป็นแบบว่าซอสซาลซ่าแบบนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นแบบว่ามะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ white wine vinegar ค่ะ ในการปรุงรส คือแล้วตอนทำจะบอกว่าเขาใช้แบบว่าเนื้อปลาแบบชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กับซอสมะเขือเทศเนาะที่แบบว่า มันเข้ากันดีอ่ะ เออ
จริงคือมาแบบเต็มชิ้นเต็มคำมากอะพี่จอย
อืม
ที่สำคัญก็คือพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีความสดชื่นของมะเขือเทศ
อืม
แล้วก็มีความอร่อยของซาลซ่า
เนาะตักไปตรงไหนนะคะ ก็เจอเนื้อปลากระป๋องทุกคำเลยเพราะเขาเลือกปลา
ครับ
Sardine นะคะ ตัวใหญ่เนื้อแน่น
จริง
อร่อยมาก
งั้นผมขอแนะนำเมนูประจำเดือนของมีนาคมบ้างดีกว่า
อืม
นะครับนั่นก็คือ Razor Clam
อื ม
หรือว่าหอยไม้ไผ่จากสเปน
ว้าว
มาจากเอสปานยอเลยหอยสเปนนี่โคตรอร่อย
แล้วมันหวานเลยเนาะ
ใช่แล้วมันเค็มๆและมีเผ็ดปลาย
แล้วไม่เหนียวด้วย ชอบเขาว่าจะเป็นแบบซอสเขาจะแบบเผ็ดๆเค็มๆเนาะแต่ตัว
เหมือนมีพริกไทยด้วย
เฮ้ยแต่ตัวหอยดีมากเลยนะ
ใช่
คือจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเมนูซีฟู้ดที่นี่เขาแบบเด็ดมากๆเลย อย่างซีฟู้ดฝั่งไทยนะคะ เขาจะแบบว่าไปรับที่ภูเก็ตทุกวันอาทิตย์เลย
ว้าว
อืมสดแน่นอนค่ะ
สดแน่นอนครับแล้วต้องบอกเลยว่านี่ขนาดเรามากลางวันเนาะพี่จอยถ้าเกิดว่าเริ่มกลางคืนหน่อยมีไฟมีอะไรคือแบบบรรยากาศจะดีมากผมต้องจองมาแล้วล่ะมากับคนพิเศษ
เอ้ย คุณจะไปทุกร้านเลยนะ แต่จะบอกว่าร้านนี้คุณต้องจองล่วงหน้านะคุณจะแบบว่าอยู่ดีเดินมาไม่ได้นะต้องจองใช่
ครับ สุ่มๆไม่ได้
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปตีซีกับเชฟ คุณจะได้อ่ะใส่ตรงถึงเชฟเลย
ตีสนิทก่อนดีกว่า
ใช
ถ้างั้นเราไปคุยกับเชฟต้นกันเลยดีกว่า
่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกจานผมกับพี่จอยนี่คือ enjoy กับการ eating มากๆแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยววันหลังจะมาอุดหนุนพร้อมกับคนพิเศษแน่นอน
โอ้โห เราย้ำมากเลยนะคะว่าเราเป็นคนพิเศษ
วันนี้นะครับทางรายการเปรี้ยวปากนะครับก็มี gift set จากปลากระป๋องสามแจ๋วนะครับเป็นปลา Sardine ตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นไว้ให้กับเชฟต้นนะครับได้ประกอบอาหารอร่อยๆกันนะครับขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
ครับ
ณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากให้คุณผู้ชมมาทานอาหารอร่อยๆนะคะ ที่ร้าน Mermaid Cantina นะคะ ก็ร้านอยู่ซอยลาดพร้าว 15 ค่ะ ก็มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะถ้าวันไหนโชคดีเนี่ยจะได้เจอกับน้องซิลกี้ด้วย
เฮ้ยเราเจอนะ
เราเจอนะฮะซึ่งปกติก็มาแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ครับน้องเขาจะอินดี้ครับ
แต่ว่าวันนี้ไงเชฟช่วยเอาน้องซิลกี้มาแบบอุ้มถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมยินดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ้างั้นเราลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครั
บ
ะเชฟค่ะอยากได้น้องซิลกี้อ่ะ
ับ ได้ครับ
ได้ค่ะ
อยากได้คืออยากเอาไปเลย
อยากได้เอามาอุ้มถ่ายรูปอ่ะเออ
อ๋อได้งั้นเดี๋ยวผมถืออันนี้ก่อนอ่ะ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาไปช็อปมันกินฉ่ำที่แลนด์มาร์คใหม่ย่านบางแค ปรับโฉมจนต้องร้องว้าว อร่อยจัดเต็มอาหารจีนกวางตุ้งและร้านสตรีทฟู้ดชื่อดัง ปิดท้ายชวนไปกินดีร้าน healthy ห้ามพลาดเลยนะคะ